ซ่อมบ่ายดีบ่ครับพี่น้องครับตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยด้วยครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับเลขหกตัวออกสอง แปด เก้า หก เก้า ห้า สอง แปด เก้า หก เก้า ห้าเลขสามตัวบนออกหก เก้า ห้า หก เก้า ห้าเลขสองตัวล่างออกเก้า หก เก้า หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับเลขหกตัวออกสอง แปด เก้า หก เก้า ห้า สอง แปด เก้า หก เก้า ห้าเลขสามตัวบนออกหก เก้า ห้า หก เก้า ห้าเลขสองตัวล่างออกเก้า หก เก้า หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมครับเลขหกตัวออกสอง แปด เก้า หก เก้า ห้า สอง แปด เก้า หก เก้า ห้าเลขสามตัวบนออกหก เก้า ห้า หก เก้า ห้าเลขสองตัวล่างออกเก้า หก เก้า หกฟังอีกครั้งนะครับ